แม่น้องอ่ะ1เดือน28วันตีไป2เดือนนะคะจามบ่อยเป็นอะไรไหมคะ
ก่อนดูคลิปนะคะ กดติดตามกดหัวใจ กดไลค์ กดแชร์ให้กับช่อง YouTube Nurse Kids นะคะ เพจแม่โบพยาบาลนมแม่และเด็กหญิงตั้งครรภ์หลังคลอด แล้วก็ TikTok โบ Nurse Kids นะ กดแล้วเราไปฟังพร้อมกันเลยค่ะ ไปเลย
จะต้องถามกลับค่ะมีอาการอะไรยังไงร่วมด้วยไหมเนาะถ้าสมมุติว่าจามบ่อยก็ต้องดูตั้งแต่สภาพแวดล้อมเอื้อไหมยกตัวอย่างเช่นมีฝุ่นหรือเปล่านะคะมีแอร์แล้วล้างแอร์บ่อยหรือเปล่านะคะแล้วก็มีในส่วนของแบบแมลงสาบไหมมีสัตว์เลี้ยงหรือเปล่านะคะหรือว่าคนในบ้านมีใครดูดบุหรี่ไหมอะไรพวกนี้นะคะเพราะว่าควันบุหรี่เองก็จะเป็นการกระตุ้นเนาะทำให้ลูกเราค่ะมีอาการคือแบบจามมีปัญหาทางระบบทางเดินหายใจอะไรพวกนี้ได้หรือลูกของคุณแม่ค่ะนอกจากจามแล้วมีอาการอย่างอื่นอย่างเช่นจามน้ำมูกนะคะแล้วก็มีการที่แบบขยี้จมูกขยี้ตานะคะดูทรงแบบเอ้ยเหมือนแบบแพ้อะไรสักอย่างแพ้ไรฝุ่นไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ดูความสะอาดของเครื่องนอนอะไรพวกนี้นะคะคุณแม่คืออาจจะต้องดูแล้วก็แบบจัดการตรงนี้ซะถ้ามันไม่ดีขึ้นนะแล้วก็แบบกังวลก็หาหมอใกล้บ้านให้เขาช่วยตรวจให้นะคะคุณแม่ไอ้ตัวเล็กนะ